ນີ້ເຈີແລ້ວ เบิ่งใหม่ก่อนเนาะ แพ็คจะได้นี่บ่ ฮะ เห็ดบด <laughs> ຕອນນີ້ໄດ້ປາມາແລ້ວເນາະ ດຽວຊິມາເບິ່ງໝາກເບິ່ງພູ ເພິ່ນວ່າແມ່ຢາກໄດ້ໝາກອ່ອນມາຂ້ຽວເนาะ ນີ້ເห็นแล้ว อยู่นี่หมากเนาะ ถามมันก่อนว่าขายจั่งใด สบายดี หมากขายจั่งใดนี่หมากนี่ ไปจะได้ มื้อใดสิไปอเมริกา เดือน 6 บ่ เออ เอา ยินดีนำ ยินดีนำ ບ່າວຈອນ ບ່າວຈອນຊິໄປຢູ່อันนั้นน่ะ อเมริกาเนาะ เดือน 6 พี่น้องเอ้ย ບ່າວສິດเด้บ่ไปบ่
ຂອບໃຈຕູ້ຍມາລ້ຽງກະແດ
ໄດ້ສາກູຖືມາ ມາດ່ວນ. ຖືກໃຈບໍ່ ໄດ້ໝາກແລ້ວ?
ແຕ່ວ່າພໍຂ້ຽວຢູ່
ພໍຂ້ຽວຢູ່. ໂອ້
ດີກວ່າຂ້ຽວ
ນີ້ແຫຼະ ນີ້ <laughs> ສາວມູຊີລັກຂອງເຈົ້າລະຕົວໜຶ່ງ.
ອັດຕະປືຢາເອີຍບ່ອນອ້າຍຢູ່ ຢາກໄດ້ສູ່ແບບເຈົ້າໄປຄຽງກາຍ ຮັກແທ້ຢາກເຂົ້າໄປໝັ້ນໝາຍ ຂາຍຄຳແລກໄກ່ໄປສູ່ຂໍເຈົ້າແຕ່ງງານ.
ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເນາະ ມື້ນີ້ພົບກັບບ່າວຕຸ້ຍອີກເນາະ ບ່າວຕຸ້ຍໄດ້ມາ ມີໂອກາດໄດ້ມາວຽກຢູ່ປາກເຊ ມາດ່ວນ ມາດ່ວນແດ່ ກໍເລີຍວ່າມາເປີດຄລິບພີ້ເລີຍ ຫາຊື້ຂອງກິນເນາະ ເມືອໃຫ້ແມ່ ທີ່ວ່າ
20 ບໍ່ ຫຼື 15
ແມ່ເພິ່ນມັກປາທູ ທີ່ວ່າບ່າວຕຸ້ຍຊື້ມາຕອນນັ້ນແຫຼະ. ບາດນີ້ແມ່ຢູ່ອາເມລິກາແລ້ວ ແມ່ແຫຼເນາະ ລາວກໍເລີຍຝາກເงิນມາໃຫ້ເນາະ ທີ່ວ່າຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງມາກິນໃນຄອບຄົວເນາະ. ວ່າບ່າວຕຸ້ຍຊິຍ່າງຫາປາທູກ່ອນເດີ. ນີ້ເຈີແລ້ວ ເບິ່ງໃໝ່ກ່ອນເນາະ. ແພັກຈະໄດ້ນີ້ບໍ່? ຮະ? 30 ບໍ່? ບໍ່ຫຼຸດບໍ່? ບໍ່ ເອີ ຍ່າງເບິ່ງກ່ອນ ຈັກໜ່ອຍມາເອົາ. ຕໍ່ເບິ່ງກ່ອນເນາະ ລໍເບິ່ງກ່ອນ. ຕະຫຼາດແລງ ຕະຫຼາດແລງດາວເຮືອງເນາະ ເມືອງປາກເຊ. ເຫັດບົດ <laughs> เห็ดบด กล้วยเนาะ ป้าพี่น้องเอ้ย ซื้อกันสิแวะซื้อเครื่องเมื่อน้ำทางเลยเนาะพี่น้องว่าสิลงเมื่อตะปือเลยซื้อเครื่องเมื่อกินครอบครัวเลยพี่น้อง คือสิมีแต่หมองเดียวเนาะปลาทูตัวนั้น สิได้โง่มาเอาอีกพี่น้องบ่มีแน่เบิ่ง ก็เลยมาเอาอันนี้คืนนะพี่น้องเนาะ มีจักแพ็คนี่บ่ บ่มีแล้วบ่
เอาแพ็คหนึ่ง
เบิดซะนี่บ่
โอ้
เอาหลายเด้เอาหลายเด้
ยังอยู่
เออ เบิ่งแล้วย่างเบิ่งแล้วบ่มีซ้ำ ไม่หันบ่ บ่แม่นตัวนั้นบ่แม่น ปลา เอาจัก10แพ็คนะ ใหม่ๆบ่
ไม่กันก็ต้องออก
ใหม่เนาะ จักแพ็คละ4เอา6หรือเอา6แพ็คก็ได้
อ่า
6 7 8 9เอา8กับ8ซะ
7
8แพ็ค ถือเท่าไหร่หั่นน่ะ
3 3 4
240,000เนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อมาให้แม่กินอยู่บ้านเพิ่นมักเพิ่นมัก
เออโอ้
เออแซ่บเพิ่นมัก มักปิ้งมักนี่กินยามเช้ายามแลงเพิ่น ตอนนี้ได้ปลามาแล้วเนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งหมากเบิ่งผู้ เพิ่นว่าแม่อยากได้หมากอ่อนมื้อเขียวเนาะ นี่เห็นแล้วนี่หมากเนาะถามมันก่อนว่าขายจังได๋ สบายดี หมากขายจังได๋นี่หมากนี่
มาครับผม
แม่น
6 หน่วย 10ค่ะ
6หน่วย10บ่ อ่อนอยู่บ่พอดีบ่
หรือว่าเอาเป็นโลบ่
โลจังได๋ซะ
เป็นโลโล60
โล60บ่
แม่น
เออลองเลือกอันอ่อนแซ่บๆเพิ่นเบิ่งหาลองเบิ่งเอาโลหนึง
อ่อน
ซื้อหมากมาให้แม่
เออ
เพิ่นมักเพิ่นว่า พุ่นบ่มีแล้วมีแต่หมากแห้ง
โอ้
นี่เนาะ โล60,000พี่น้อง โอ้ยหนักแต่กลางตัดกลางออกบ่ได้บ่
ว่าจังซี่เนาะ
กลางก็กินไปแล้วครึ่งโล
ได้เอาโลครึ่งก็ได้
โลครึ่งถึกเท่าไหร่ฮะ
อ่า ผู้เก่าซื้อ
แม่นบ่
แม่น
โธ่
เอาแสนปลายก็นั่งซื้อหน่อยค่ะ
ตัดกลางออกบ่ได้บ่ตะกก <laughs> ตัดกลางตะกกออกก็ติดใหม่ คันเป็นหน่วยจะได้ไงวะ
เหรอ หน่วย10
โอ้เดี๋ยวอ่ะ90กับ90เนาะพี่น้องเอ้ยเอามากให้แม่ก่อน <laughs> โอ้ยกลาง
เป็นผู้เป็นเสียกนะดิ
ได้แล้วได้แล้ว กลางเอื้อยเนี่ยก็กินไปละครึ่งโล <laughs>
ใส่แห้งคักแล้วหันบ่ตีหันก็บ่ายเฮา
โอ้ โอ้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอ้าหยอกกัน
ไข่แล้วนะ
ได้มากเมื่อให้แม่แล้วก็ดีใจแล้วตอนนี้
แม่นแหละ ของตอนผู้สาว
แม่นเพิ่นมักเคี้ยวเคี้ยวแต่มักแห้งหลายเจ็บแขวแล้วเพิ่นว่า
ก็ยังบ่เลิกนะ
บ่เลิกดอกเพิ่นแนวเพิ่นมักเด้
อันนี้
อืม
พักผ่อนเถอะเราก็บ่พัก
<laughs> เนาะจะได้จ่ายเงินก่อนพี่น้องเอ้ยจ่ายเงินเพิ่นก่อน
เออซะอันหาหน่วย10บ่
ถือ90,000เนาะสำนี้เนาะพี่น้องที่ว่า เมื่อให้เพิ่น
เอา20,000ให้เรา
มาแบบจับจูดอีกแล้ว
อันนี้
จับจูดขนาด
มาลวนมา
<laughs> ซื้อป้าก็ปลาทูแม่มากกันแหละ
ไล่แล้วบ่
แล้วก็มาร์กได้แล้วยังถ้าอายมันเขามาเอาเครื่องอยู่เฮือน อยู่ในตลาดในตลาดละเฮืองอยู่นะ ไอ้จัดชิดมาหาเนาะมาเอาสายสากมาให้
ซื้อมาอัตตปื้อบ่
แม่นมาให้แม่ยันตะปื้อ
ของฝาก
ด้นแล้วบ่ได้พอกันโอ้
ต้นแล้ว
ว่าสิได้มาก็บ่ได้มาค่าเวียกนี่ก็ สิเอาเมื่อมื้ออื่นก็สิได้มาหรือบ่ เบิ่งตัวจริงก่อน เวียกหลายๆช่วงนี้
เรียกหลาย
มันจะได้มื้อใดสิไปอเมริกา
โทก
เดือน6บ่เออเอาดีๆนำดีๆนำ
ตอนนี้ซ่อมเด่นพินอยู่เนี่ย
มาจอน มาจอนสิไปอันนั้นน่ะอเมริกาเนาะเดือน6พี่น้องเอ้ย มาซิได้บ่ไปบ่
จะบ่ตามไปบ่
บ่มีวีแวว
ตามไปจะได้ หาเงินซื้อโกโปรก่อนติ
เด้ FC บ่ได้ใจดีอย่าง
อ่า
บ่มีโกโก้คือกัน
เรียกเขาถ่ายเอ้าถ่ายยังเดียวบัดนี้เนาะ ว่ายินข่าวว่าแม่บันทึกเลขก่อนแม่ว่าสิซื้อให้
โอ้
วันนี้ มื้อนี้เพิ่นก็ให้50กับน้องแคตตาแหละ
เออ
ว่าเดินทางคันไปบ้านพอได้ซื้อเครื่องซื้อของเมื่อให้แม่กินข้าวกินน้ำมันว่า ไปนั่งเทิงกินกะแลมไป โซอยู่เทิงพุ่นแหละจังได๋เพิ่นมาเอา
น้องใส่
นั่งใส่
บ่ได้นั่ง
กาแฟบ่
กาแฟบ่ กะแลมนี่ก็ได้นะนี่มันจังไว ยันอ้ายเนี่ยออกเมื่อไว้นะ เอา กะแลมเนาะ ตัวเองซื้อมาก็เลยว่าเอามากินกันกะแลม เอาของว่างๆไว้ก่อน เอาไปกะแลมไง เอาติเอาตัวใด
เอา
มาแบบจับจูดนะแบบฝ่าวเมื่อฝ่าวเมื่อฝ่าว
ว่า
ไล่ร่วมเด้อน่าสิจ่าย เอาสิจอน กินน้ำมาบ่
ต้องตื่นนอนนี่
โอ้ โอ้นอนตื่น
นอนมา9 โมงเช้า อ๋อน้ำ ซากุระ
เอานั่นก็ได้
แม่น
เอาซากุระกันก็ได้ กินน้ำเย็นกัน มันด่วนหลาย ไม่ใช่ได้สากหรือบ่หรอกโทรศัพท์นี่
มื้อ ไปโอเคพุ่นบ่
บ่
ไปมาปากเซ
มาปักส่งแขกอยู่เดินย่นแล้วก็ ออกเมื่อบ้านเลย62นะโอเคจ่ายเงินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ หลังจากที่ออกมาตลาดก็เลยมาเจอกันนัดกันออกมาแล้วมานั่งลินบ่ได้พ้อกันด้นแหละ
หลายทีแล้วเนาะ
หลายทีแล้วได้2 ที คือฮอดกันก็เลยว่าโทรกันออกมาเล่น ยังกินน้ำกินกระแลมเนาะว่าสิ
ขอบใจตัวเองมาเดี่ยงกันเด้อ
โอ้ยสายสากบ่ได้ถือมาด่วนแบตเบิดเลยว่าโทรเพิ่นเอาสายสากมาให้มานั่งอยู่โซกันเนาะ แต่คำนี้ก็
ข้อยก็ได้ตัวนี้
มื้อเพิ่นคันได้มา ทักหาอีก
ยังเด้เนาะทางนั้น
ก็ตาก
รถก็หลายเนาะปากเซเฮานี่เบิ่งติผู้
หลายยามแลงปากเซ่โอ้คือคืน ตัวบ่โดนเราบ่ได้มา ปลาจ้อนเกียรตินี้ป้าในเดือน6โอ้
ไปได้บ่3 มื้อ <laughs>
เขาอะไรวะเขาหาที่สอบบ่ชื่อไป
แม่น
เอาแจ๋วมีสอบวิชาเดียวเขาก็รับบ่
โอ้วีซ่าบ่มีเงินเฮ็ดดอกเงินสิมาเขายังบ่มี
อะไรจังว่าเว้าอยู่ไม่แลเว้าหยอกอยู่มาที่เพิ่นว่าเพราะว่า แต่ว่าทาสิเลขขึ้นไม่แลก่อนบอกว่า ไม่แลเขาสิเลขขึ้นมาเล่า
ถึงได้หกโตกันเนาะ
สิเลขว่าโตก่อนสิไป
ถือคนหนึ่งก็จักสิกลับไปกลับมาอะไรได้บ่แล้วเนี่ย
เนาะ เวลาพี่น้องบ่ได้กันโดดก็ว่า บ่ได้ขึ้นมาแวะมาย่ามกันเลยว่า เห็นกันน้อยหนึงก็ดีพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปแต่ลายมือเลยเปิดคลิป
บ่ได้มาเด้อวันนี้เด้อบ่ได้มาเรียนเด้อ
ผมบ่ได้ถ่ายคลิป2 เดือนแล้วข้อย
เจ้าว่าห่วยเดี๋ยวจะบ่ถ่าย
มันนะมันจักสิถ่ายอีหยังแล้วก็บ่มีกล้องมีแกล้งอีกโทรศัพท์อยู่เด้อ
ก็จะได้จะบ่ถ่ายคลิป2 เดือนแหละ
มัน บ่มีกล้องนี่แหละ
เดี๋ยวเรื่องให้ใจดีเนาะซื้อ iPhone ได้ซื้อ GoPro ให้บ่จอย
โม่น่ะได้ GoPro เบิดเนาะแล้วถือ iPhone 10อยู่
ครับบ่าวคำแสงก็ว่าบ่าวตุ้ยสิมีข่าวดีอยู่เพิ่นว่าแต่ว่าถามแม่แลเพิ่นแหล้วแม่แลถึงเลขก่อนแม่แลว่า
เด็กๆเว้ยเด้อแม่เด้อ
<laughs> แม่แลถึงเลขไว้ถึงเลขไว้เด้อแม่แล
โอ้เด้อบ่ไป เชื่อ
ซื้อให้เพิ่น3นี่แหละบาทเดียว
<laughs>
มันถือร้ายเด้เนี่ยแล้วก็
แม่นแล้ว มารถบึนๆพี่น้องเอ้ย
เนาะ หมอซ้ายเลยเด้อ
เน่ได้มากได้ผู้ได้ป้าเมื่อยแม่ ແລ້ວມານັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ໜ້າຕັ້ງຈະເລີນເນາະ ຖ້າເພິ່ນວ່າ ອັນຄົນອ້າຍເພິ່ນມາຮັບ ຕອນຍັງເຂົ້າມາເຮືອນຢູ່.
ຝົນຊິຕົກເນາະເຈົ້າ.
ເມືອກໍຊິແວ່ຊື້ຂອງຢູ່ປາກຊ່ອງມານຳ ຜັກຫຍ້າຫຍັງເມືອກິນ ໝາກໄມ້ໝາກຕອກໝາກອຶ.
ຈັກເທື່ອ
ໄປຕິ ມີໂອກາດກໍພາກັນໄປ.
ມີເງິນໄປແລ້ວເນາະ.
ດຽວເທົ່ານັ້ນໜຶ່ງກໍຊິລອງໄປຫຼິ້ນເບິ່ງ.
ໄປອັດຕະປື ຊິພາທົວດອກ.
ໄອ້ຕຸ້ຍລອງຫາຜູ້ສາວ.
ໄດ້ ຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍ.
ຈະໄປຢູ່.
ໄປກໍຄັກແລ້ວ.
ເດ້ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ລົດຕູ້ ຕູ້ມີໂລໂກ້ດອກ ມາເຫັນດອກ ເພິ່ນໃກ້ເຕີບຢູ່ພຸ້ນ ບ້ານແຮ່ພຸ້ນ.
ໂອ້ ຕ້ອງຫາເຂົ້າໄປຫັ້ນ.
ແມ່ນ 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 ໂອ້ ຍັງໂດນ ຍັງໂດນເລີຍ. ຖ້າຈັ່ງວ່າສາກໂທລະສັບມັນຂຶ້ນຈັກ 30 40 ເນາະ. ບໍ່ແມ່ນ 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 ສີຄືກັນແຕ່ບໍ່ແມ່ນ. ຕົກໃຈຢູ່ເລີຍ ເຫັນລົດຕູ້ມາ ຄືແຕ່ວ່າເຂົາຊິມາເອົາແລ້ວ. ບໍ່ແມ່ນເນາະ ຍັງບໍ່ແມ່ນ.
ຍັງຕົກໃຈເລີຍ ຕົວເອງຊິເມືອບ້ານ ຍັງຕົກໃຈວ່າຕົວເອງຢ້ານແຕ່ເມືອບໍ່.
ຢ້ານແຕ່ເມືອ ຍັງຢາກຢູ່ຢູ່ ຍັງຢາກຢູ່ນຳເດ້.
ດີເສົາອາທິດ.
ອັນນີ້ຄລິບນີ້ຍັງໄດ້ເອົາໂທລະສັບບ່າວຈອນໃຫ້ຖ່າຍນີ້ ຂອງບ່າວຕຸ້ຍຍັງສາກຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າໃສ່ເພິ່ນດຣອບໃຫ້ບາດນັ້ນ.
FC ບ່າວຕຸ້ຍຊື້ໂກໂປໃຫ້ບ່າວຈອນແດ່ເດີ.
ໂອ້ຍ
ຍັງບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບເນາະ.
ໂກໂປ 4
ໂກໂປ 3 ກໍໄດ້.
ລົມຫົວກັບຕາຕົວຈີນ.
ບ່າວຄຳແສງ ບ່າວກ້ອຍກໍຍັງໄປທ່ຽວກຸງເທບບໍ່ທັນມາ. ອະໄລເນາະ ຈະໄດ້ທີ່ກະຊິເຈີກັນພຸ້ນແຫຼະ ທາງເມືອພຸ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ປາກຊ່ອງຝົນຕົກໜັກ. ເດີນທາງກັບ ຝົນຕົກໜັກ ປາກຊ່ອງຝົນຕົກໜັກໜ້ອຍ. ຢາກໃຫ້ຝົນຕົກຢູ່ອັດຕະປືບາດນີ້ເດ້. ຝົນຕົກໜັກມາກ. ຕອນນີ້ມາຮອດປາກຊ່ອງແລ້ວເນາະ ແວ່ມາຊື້ໝາກຜັກຫຍ້າ. ໝາກອຶນີ້ຂາຍໂລຈັ່ງໃດນີ້? ອຶມັນບໍ່?
ແມ່ນ ອຶມັນ.
ມັນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ ມັນ.
ໂລ 20
ທາງນີ້ກໍໄດ້ເດີ.
ໂລ 20 ບໍ່?
ແມ່ນ ໂລ 20.
ເອົາໃຫ້ເບິ່ງຈັກໂລໜຶ່ງ 2 ໂລ. ເອົາໜ່ວຍ 2 ໂລກໍໄດ້. ຊື້ເມືອໃຫ້ແມ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ປາກຊ່ອງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ແລ້ວກະໝາກເວີເດ້ ຖົງເທົ່າໃດໝາກເວີນ້ອຍນີ້?
ຖົງ 170,000.
ວ້າວ ຕົວໃຫຍ່ເດ້?
ວ່າໄປເມືອບ້ານໃດຊິຢູ່ຈັງເລີຍ.
ໝາກສະເວີເນາະ ໝາກຊູ ຊິເບິ່ງວ່າຊິເບິດສ່ຳໃດ ຊິມີເງິນສ່ຳໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊື້ເມືອໄວ້ກິນຢູ່ເຮືອນ. ເອົາໝາກອຶ 2 ໂລ.
ເປັນໂລ ໂລ 20,000.
ບໍ່
ມີ 20 ອັນນັ້ນ 45,000 ມັນ 2 ໂລປາຍ.
ໂອເຄ ອັນນັ້ນເດ້ ໝາກສະເວີເດ້?
ເປັນໂລຫຼືເອົາເປັນຖົງ?
ຖົງຕົວໃຫຍ່ນະ ໝາກສະເວີໃຫຍ່
ຕົວໃຫຍ່ບໍ່? ຕົວນັ້ນ 50.
50 ເອີ ໝາກເວີໃຫຍ່ໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເອົາຜັກຊູໄດ້ຖົງເທົ່າໃດ?
60.
60 ບໍ່ຫຼຸດຫວາ?
ເອົາ 55 ຕິ ເພາະວ່າຊື້ 50.
55 ກັບອັນນີ້
ນີ້ຕົວນີ້ກໍໄດ້ ມັນຈະໄງ.
ເອີ ກໍເອົາຜັກຊູເນາະ.
ຜັກກາດເດ້?
ບໍ່ ເອົາແຕ່ຜັກຊູກັບໝາກເວີນີ້ແຫຼະ. ໝາກອຶ ໄລ່ລວມໃຫ້ແດ່ເທົ່າໃດ?
50 ຕົວນັ້ນ 45 ກັບຕົວນີ້ 55 ມີ 100,000 ເນາະ.
100,000.
ຕົວນີ້ 150,000.
150,000 ເນາະ ສາມຢ່າງນີ້
ສາມຢ່າງ
ສຳວ່າແນວລະ 50 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແນວ 50.
<laughs> ໂອເຄ ເອົາ ຈ່າຍເງິນກ່ອນເນາະ ຊິເດີນທາງກັບຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາກຊ່ອງເດີ. ໂອ້ຍ ແລ່ນມາກອດ ແລ່ນມາກອດ ໂອ້ຍ ໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກເອີຍ. ໂອ້ຍ ມາຮອດແລ້ວ. ອ້າວ ແມວ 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 ຊິກິນປາທູຈະໄດ້ແມ່ເອີຍ ແມວນີ້. ມາຮອດແລ້ວ ປາທູ ໝາກສະເວີ ໝາກຊູ ໝາກອຶ ນີ້ ເປືອ ເປືອ ເອົາຂອງຂວັນຈະນີ້ ເປືອ ເປືອ <laughs> ນີ້ເອົາຂອງຂວັນຈະນີ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເປືອ ເບິ່ງຕິ. ໂອ້ຍເອີຍ ມາຮອດແລ້ວ ນີ້ ເອົາ ນັ່ງຕິ ເຂົາມາແຕ່ປາກເຊ. ບໍ່ຈັກເຮັດສັງ ເຂົາຈັກວ່າເຂົາເມືອເຮັດສັງ ຮະ? ເອີຍ ປວດຖ່າຍເຂົ້າໄປໄດ້ອີກເຊັດເອີຍ. ເອີ ເອົາໄປ ໄປຖ່າຍກ່ອນ. ນີ້ລັກເອົາເຖົ້າປືໄປຖ່າຍແດ່ ເອົາເຖົ້າປືໄປຖ່າຍແດ່ໄວ້. ແມ່ນຫຍັງຫັ້ນ? ມາອຶ ອຶ ຜັກຊູ ໝາກສະເວີ ເບີ ໄປຂົ້ວກິນນະ ຂົ້ວກິນນະ ກິນກັບເຖົ້ານະ. ໃສ່ໄອ້ຫູເດ້ ໄອ້ຫູ ໃສ່ໄອ້ຫູຫັ້ນ ໄອ້ຫູໄປໃສ ໄອ້ຫູຫັ້ນ ຫູໄປໃສ?
ແຕກແຂງແດ່.
ມັນຈະໄດ້ຖືກໃຈບໍ່? ໄດ້ໝາກແລ້ວ
ແຕ່ວ່າພໍຄ້ຽວຢູ່
ພໍຄ້ຽວຢູ່. ໂອ້
ດີກວ່າຄ້ຽວ
ນີ້ແຫຼະ ນີ້ <laughs> เสามูซี่รักของจะเลยตัวหนึ่ง
ไปใส่ตัวหนึ่ง
เด้มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันมีตัวสามมันมีตัวสองมีตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันแมวเอาแล้ว
ไพ่เอา
แมวแมวแมว มูซี่โอ้ยมูซี่เอาเลยเด้
จะมาไหวว่า
ไหนมา
มันเอาหัวท้องผมบอก
บอตัวเดียวตัวเดียว
บัตรตัวนี้ต้องมาสาม
เออมันมีสาม สามเมดแล้วมันเอาทองที่สันกะยากะยา
ไป โอ้ดูแล้วก็บ่อย
เอา เอา เอาไอ้ตัวโลกบ่ไหวเอา ทุกแตะมันมีสามตัวเบิดแต่ว่าไม่เอาไปสองบ่เป็นหยังให้มันกิน เออให้ยาให้เท่าเออมากให้เท่า
อย่าสิปิดอย่าสิปิด
<laughs> โอ้ยปิดหมากให้เท่าเนาะ
ไว้ว่าจักกระดอก
โอ้ยว่าจะกระดอกเอายามัน
หอมแก้มเนี่ย
บายบาย บายบายจุบล่าเนี่ยเติมตามอ่ายตามอ่าย
ตั้มปะชีแดงเออบายบายปะชีแดง บายไปชี้ก่อน
บายบายไว้
ไปแพงก่อนแพงก่อน
จุบล่าเนี่ยจุบล่าเนี่ย กินสินดาดนะ
บ๊ายบายเมื่อนอนเด้อ
มาพอดีผมคนพากินสินดาดก็เลยว่าต่อเลย
ใจคือไทยหัว
งัวทายหูแล้วน้ำหูมาอยู่บ่ โอ้สิเมื่อหรอวะ น้ำหูเมื่อป้าแหละ
มาแล้วมาข้าวหมู
ผมเมื่อป้าแล้วดาดต่อ ตอนนี้ก็มาหอดเทือแล้วเนาะที่ว่า
ใช่เขา
ได้ก็มาได้หมากได้หมากเสเวอร์ได้ผักสู้ มาให้เพิ่นเนาะแล้วก็ได้หมักอึแน่แล้วก็ได้ป้าทูคือเห็นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ดีใจวันนั้นได้หมากเขียวแล้วหมากอ่อนๆคักบ่ดีใจบ่
เออก็คือไก่นะ
บ่ได้ตั้มที่บัดนี้
กล้องคือกันเหรอ
ตั้มคือเก่าตั้มเครื่องเคียงมันมีหมากเปลือกเสียดมีอะไรอย่างเอกได้หมาก
นี่แข็ง
ตั้มคือเก่าบ่มันยังแข็งบ่เขาว่าอ่อนผู้ดีจ้ะเขาว่า
อ่ะคือเขาคือ ยึกบอกเขา
นี่บ่เขาเอกจะได้ตั้มคือเก่าอยู่โอ้ย
กำ
ไข่ก็มางแหงบ่
ใครแกก็มา เขาคู่มาให้แกก็
นี่เนาะมากัน ได้มากเพิ่นเขียวอีกได้มากเอก ได้มากได้ปลาทูได้มักเสเวอร์ได้ผักสู้ มาเนาะ ถือว่าก็เอาส่วนหนึ่งของแม่แลหั้นแหละที่ให้เฮาไป ให้เฮามาเนาะ แล้วก็บ่าวตุ้ยก็เอาไปซื้อเครื่องซื้อของมาให้แม่ แล้วก็มาให้อ้ายน้องกินอยู่เฮือนนะพี่น้องเนาะ ถือว่าขอบอกขอบใจแม่แลเนาะ ที่ว่าเพิ่นฝากมา แต่ว่าที่จริงแล้วก็ให้แบบอันนั้นแหละ บ่าวตุ้ยลองเสี่ยงโชคนำลาว เลขลาวลงในสเตตัสเฟซเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้ส่งให้ลาว ลาวก็เลยว่าส่งให้เนาะ บ่เป็นหยัง ลาวว่าบ่ถืกเลขนำอันนั้นก็ถืกเลขนำแม่ ลาวว่า ก็ขอบใจหลายๆ ถือว่าขอบอกขอบใจลาว ให้ลาวอยู่ดีมีแฮง
ก็เกีย
สุขภาพเข้มแข็ง
ขึ้นคลิปขังเลย
เออแม่นบ่
ข้าวเกิดคลิปขัง
10,000 นี่แหละ เออ ตอนนี้บ่าวตุ้ยก็มาฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วเนาะ
บ่กัน
ถือว่ากินข้าวกินหยังเรียบร้อยแล้วก็มาปิดคลิปอยู่นำแม่เลย ถือว่าเมือแบบบ่ได้เปิดคลิปเนาะ ไปเปิดไปย่างจับถ่ายอยู่สดๆ อยู่ตลาดดาวเฮืองเนาะ เพราะว่าบ่าวตุ้ยเมือเวียกปากเซ เมือด่วนมาด่วนเนาะ ก็คือเฮ็ดไปก็เจอบาซิดกับอันน่ะน้องจอนเนาะ ก็ให้เพิ่นออกมาหลิ้นนำน้อยเดียวเนาะ พ้อกันน้อยเดียวแล้วก็ได้ออกมาเลยพี่น้องเอ้ย เพราะเวลาจำกัดแหน่ แล้วก็ว่างๆ บ่าวตุ้ยสิขึ้นเมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจแม่แหลเนาะ ที่ว่าให้น้ำจิตน้ำใจมาเนาะ ให้บ่าวตุ้ยพอได้แบ่งเบาซื้ออาหารการกินมาให้แม่ให้อ้ายน้องให้เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบอกขอบใจ ให้ลาวอยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินคำเด้อ อยู่ดีมีแฮง โชคๆ หมานๆ เนาะแม่เนาะ
เรื่องของกลางวะ
เออ เรื่องของกลาง เอา บ๊ายบาย บ๊ายบายแน่ เคี้ยวหมาก ซับสิเคี้ยวนี่ บ๊ายบาย
ก็เห็นหุงหูก็บ่เห็น
บ๊ายบายแน่ ยกมือ ยกมือบ๊ายบายเบิ่งเป็นบ่ โอ้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ บ๊ายบาย โอ้ย
แขวเอิมเกี่ยว
เขาเลี้ยวๆ อีก โอ้ย
ยำบ่ได้กำเอา
ยำบ่ได้ตำเอา โอ้
กินข้าวกินน้ำก็เคี้ยว ก็เรื่องหลายคำนะ
คนจะได้ เออ เอา นั่นแหละเนาะ
เขาเองบ่หัง
เจ้าเองแหละ
ก็ว่าคือ
แต่ว่าผู้ใดซั่น
แอบว่าก็
ว่าจะวิดีโอคอล บ่แม่นวิดีโอคอล บ่ได้โทรวิดีโอคอล ถ่ายวิดีโอเอาไว้ลงช่อง ฝากบอกทุกคนมาติดตามช่องหน่อยติ เป็นกำลังใจให้
ก็ว่าคือว่าผัวเมีย
โอ้
น้องบ่เห็น
ตาบ่เห็นหุงเนาะเพิ่นว่าคือว่าเขาอยู่ในกล่องมันเป็นผัวเมียลมกับเพิ่น
น้องบ่เห็นหุ่ง
เพิ่นว่า ที่จริงเพิ่นโตเขาเองนะพี่น้องเนาะ กับเพิ่นเนาะ เอ้า บ๊ายบายอีกบาดหนึ่ง จูบลา จูบลา <laughs> เอ้า เนี่ยเอ้ย บรรยากาศ ท้องบ้านท้องฟ้า เดือนแจ้งหาด เดือนเพ็ง เดือน 12 เพ็งเดือน 12 มื้ออื่น 15 ค่ำเดือน 12 บุญธาตุหลวงลอยกระทงพี่น้องเอ้ย ป๊าด ท้องฟ้า เดือนแจ้งแช่แม่ม